สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ สรุปผลการปฏิบัติงานประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 25 ถึง 29 กรกฎาคม 2565 ดังนี้ค่ะ วันที่ 25 กรกฎาคม 2565 เวลา 14 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ประจำปีพุทธศักราช 2565 ณ วัดมหาพุทธาราม พระอารามหลวง โดยมีนายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธี วันที่ 27 กรกฎาคม 2565 เวลา 13 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ดำเนินรายการรอบรู้ด้านแรงงาน เพื่อให้ความรู้และประชาสัมพันธ์ นโยบายของกรมและภารกิจของสำนักงาน ให้แก่นายจ้าง ลูกจ้าง และประชาชนทั่วไป ณ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 28 กรกฎาคม 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยเวลา 6 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ณ บริเวณศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ จากนั้นเวลา 7:30 น.ร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังแผ่นดิน ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ ฉลองสิริราชสมบัติ ครบ 60 ปี อำเภอเมืองศรีสะเกษ เวลา 10 นาฬิกา ร่วมกิจกรรมจิตอาสา พัฒนา ปรับภูมิทัศน์ ณ ลานออดหลอด และบริเวณริมน้ำห้วยสำราญ อำเภอเมืองศรีสะเกษ และเวลา 17:30 น.ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ ฉลองสิริราชสมบัติ ครบ 60 ปี จัดทำโดยทีมข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ขอบคุณค่ะ